สะดุดตามาเจอเครื่องซักผ้าจิ๋วตัวนี้วางอยู่บนโต๊ะนี่เลยทุกคนใครที่แบบกำลังจะเข้าหอใหม่มองหาเครื่องซักผ้าจิ๋วสำหรับซักเสื้อผ้านะคะเนี่ยเราแนะนำเป็นตัวนี้เลยทุกคนตัวนี้คือเป็นซักผ้าที่สามารถเคลื่อนที่ได้แบบนี้เลยนะนี่เนี่ยก็จะมีไว้สำหรับเคลื่อนที่นะทุกคน อ่ะตัวนี้นะคะเขาจะเป็นปุ่มเปิดนะแล้วก็จะมีปุ่มซัก ซักแบบแห้งแล้วก็ซักแบบเปียกได้ด้วยนะคะทุกคนเนี่ยให้ดูพลังปั่นคือ แบบแรงมากนะ อ่าแต่ตัวนี้เขายังสามารถปั่นแห้งได้ด้วยเนาะ ถ้าปั่นแห้งอ่ะเขาก็จะให้เป็นตัวนี้ไปด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ย อ่าอันนี้เอาไว้สำหรับปั่นแห้ง เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาปั่นแห้งให้ดูนะทุกคน นี่เลย ตัวนี้นะคะ ถ้าเวลาเราติดทิ้งน้ำเนี่ยเราก็ไม่ต้องยกทิ้งนะทุกคน เพราะว่าน้องเนี่ยจะมีเป็น สายสำหรับทิ้งน้ำแบบนี้ให้เลยนะนี่ เออ อ่าเนี่ยทุกคนถ้าแบบเราไม่อยากทิ้งเราก็มาแขวนไว้ตรงนี้ คือใช้งานสะดวกสบายมากตัวนี้นะคะ ใครสนใจนะ เราปักตะกร้าให้แล้วค่ะ